สวัสดีครับผมบ่าวต๋อยกกอกนะครับผม นี่คือเจ้าโชคดีนะครับ เจ้าโชคดีเขา นี่ เขาละลิกละลีนะครับผม เวลาเจอพ่อเขาเนี่ยเขาละลิกละลี ไม่รู้เป็นโรคอะไรของเขา นี่เขาละ อยากเล่น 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 เขาแข็งแรงก็อยากเล่น โอ้ นี่ดูเขา ดูเขา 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 นี่ดูเขา เอา นั่น เขาอยากหยอก เขาอยากหยอกกับพ่อนะอยากหยอก เราต้องระวังให้ดีเขา เอาละเขาละเอาละ เขาละนี่ ไม่รู้อะไรตั้งแต่โตมานี่เขาซนน่าดู ดูเขาซนดูเขาซน วิ่งอ้อมไปอ้อมมาเนี่ยเขาละเนี่ย แล้วเขาก็มาอีก เนี่ย เอาละเอาละ นั่นเขาละเขาละ อย่าไปเคยเบียเทาได้เลย โชคโชค เขาละ วิ่งอ้อมอยู่นี่โอ้ไม่รู้อะไรวนไปวนมาอยู่นี่เขานะ เขาอยากหยอกเขาอยากหยอก เขาละเขาละเอา ไม่กัดหรอกแต่เขา คันเขี้ยวเหลือเกิน
เอาออกไป
จักน้อยก่อนไหมจักน้อย อ๋อนะครับผมนี่เข้าละเข้าละเข้าละ นี่ นี่ เขาละเขาละ เอา เขากัดไม่แรงหรอกแต่เขา หมั่นเขี้ยวเขา อยากเล่นแต่กับพ่อไม่รู้เป็นโรคอะไรเขา นี่ ขอแต่ได้งำก็พอเขาไม่กัดหรอกแต่ เขางองแงงงองแงงของเขาไม่รู้เป็นโรคอะไรเขาเนี่ย งับงับก็พอแต่ว่าขอแต่ได้งับงับ บางทีเขามันเขี้ยวเขาก็จิกซะหน่อย นี่แหละเขาล่ะ แล้วก็วิ่งวนไปวนมาวนมา มันจับไม่ทันไอ้เจ้าตัวนี้นะไอ้เจ้าโชคดีเจ้านี่นะไอ้เจ้าโชคดี พ่อแม่พี่น้อง เนี่ยเขาชอบเล่นแบบนี้ ไม่รู้เป็นโรคอะไรของเขาเขาอยากเล่นด้วยเขา เห็นหน้าเนี่ยวิ่งมาใส่จ๊อด วิ่งมาใส่แบบน่ากลัวเลยแหละ เขาละเขาละเขาละเอาเขาหมั่นเคี้ยวแล้วหมั่นเคี้ยวแล้วโอ้ยเขาวุ่นวายเลยหมั่นเคี้ยววุ่นวายใหญ่เลย เอา นี่แหละเขาละ นี่มาดูนี่ ให้อยู่ก็ไม่อยู่นั่นก็วิ่งโอ้ยเนาะ ดูเขาดูเขาดูเขานี่นี่นี่วิ่งซนโอ้ อ้อมไปอ้อมมาอยู่นั่นน่ะนี่เขาแหละ วิ่งวนไปวนมาอยู่นั่นน่ะ นี่เอาไม่มีอยู่หรอกเขาน่ะ ไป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  ไปไปเอา จับไม่ได้เขาวิ่งเละลิกเละลีเลยแหละเขา เอาละเอาดูเขาดู นั่นเขา เอา นี่จับได้แล้วจับได้แล้วนี่เอา มันวิ่งไม่ให้จับอะไรเลยแค่นี้แหละ เอา เอา แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่แวะเข้ามาชมก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้บ่าวต๋อยด้วยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ